นครลำดวนเกมสืบสานสายสัมพันธ์ รวมแรงแข่งขันกีฬาฝันอันยิ่งใหญ่ ทั่วทุกถิ่นแคว้นให้ welcome to เมืองไทย แบ่งปันน้ำใจสู่แดนไกลรักบือนา เจ้าภาพคนนี้แดนกูปลีศรีสะเกษไรอาณาเขตเรื่องไมตรีศรีสยามต่างชาติเผ่าพันธุ์เราคนไทยน้ำใจงามวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นมา แพ้หรือชนะจงศรัทธาด้วยหัวใจ ล้มลุกขึ้นใหม่ด้วยแรงกายอันแกร่งกล้าแพ้ให้อภัยคือน้ำใจนักกีฬาจับมือฟันฝ่ามุ่งสู่ฝันนิรันดร แพ้หรือชนะจงศรัทธาด้วยหัวใจ ล้มลุกขึ้นใหม่ด้วยแรงกายอันแกร่งกล้าแพ้ให้อภัยคือน้ำใจนักกีฬาจับมือฟันฝ่ามุ่งสู่ฝันนิรันดร สร้างประวัติศาสตร์กีฬาดีสีลำดวนขอแรงเชิญชวนพี่น้องไทยใจเพียบพร้อมรวมเป็นส่วนหนึ่งถึงเส้นชัยได้แน่นอนชื่อเสียงกระชอนสู่นครลำดวนเกม นครลำดวนเกมสืบสานสายสัมพันธ์ รวมแรงแข่งขันกีฬาฝันอันยิ่งใหญ่ ทั่วทุกถิ่นแคว้นให้ welcome to เมืองไทย แบ่งปันน้ำใจสู่แดนไกลระบือนา เจ้าพาพ้นนี้แดนกูพลีศรีสะเกษไรอาณาเขตเรื่องไมตรีศรีสยาม ต่างชาติเผ่าพันธุ์เราคนไทยน้ำใจงาม วัฒนธรรมประเพณีที่เป็นมา
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจาวิทย์บุญคำซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนี้กำลังศึกษาอยู่สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัยซึ่งมาเก็บตัวแข่งขันรายการมีเกมชิงแชมป์แห่งประเทศไทย สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันนางสาววิชาสุกุลเป็นตัวแทนของภาคกีฬายกน้ำหนักค่ะ ในการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬา พยูนเกมครั้งที่ผ่านมาดิฉันได้มา3เหรียญเงิน แต่ครั้งนี้ในนครลำดวนเกมหวังว่าจะครองแชมป์ของตัวเอง และก็ทำสถิติให้ดีกว่านี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชเนมแหงหนูแข่งโรงเรียนกีฬา เป็นครั้งแรกค่ะ หนูจะเอาเหรียญทองมาให้ได้ค่ะ
ครับกับผมนายนาวไกรกานาบเป็นนักกีฬายอมหนักจังหวัดนครศรีธรรมราช ในครั้งที่แล้วไปยนเกม ผมได้3เหรียญทองแดง และในครั้งนี้นครลำดวนเกมเราคว้าเหรียญทองพร้อมทุบสถิติแล้วเจอกัน
สวัสดีครับผมชายชาญชัยศรีผู้สอนกีฬายกน้ำหนักจังหวัดนครศรีธรรมราช ในปีนี้ โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชภาควิชากีฬายกน้ำหนัก มีความพร้อมตอนนี้ 90 95% ที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน นครลำดวนเกมณจังหวัดศรีสะเกษในปีที่แล้ว เราได้ถ้วยคะแนนรวมประเภททีมหญิง และปีนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะครองถ้วยคะแนนรวมประเภททีมหญิงเป็นสมัยที่2ขอบคุณครับ
แพ้หรือชนะจงศรัทธาด้วยหัวใจ ล้มลุกขึ้นใหม่ด้วยแรงกายอันแกร่งกล้าแพ้ให้อภัยคือน้ำ ใจนักกีฬาจับมือฟันฝ่ามุ่งสู่ฝันนิรันดร สร้างประวัติศาสตร์กีฬาดีสีลำดวน ขอแรงเชิญชวนพี่น้องไทยใจเพียบพร้อมรวมเป็นส่วนหนึ่งถึงเส้นชัยได้แน่นอน
ค่ะ ตอนนี้กีฬายกน้ำหนักกำลังจะเดินทาง
ชื่อเสียงกระชอนสู่นครลำดวนเก
ไปเก็บตัวที่โคราช แล้วก็จะ เดินทางต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ม